สวัสดี Super Truck กำลังไปงานวันเกิดเหรอ อ๋อ เจนนิสกำลังจัดงานวันเกิดที่สวนสนุก และนายได้รับเชิญด้วย น่าตื่นเต้นนะ เอ๊ะ นั่นมันอะไรน่ะ ทีมกู้ภัย พวกเขากำลังไล่จับครอกโคไมล์ ระวัง Super Truck พวกเขาหายไปไหนแล้ว เลอะเทอะไปหมดเลย โอ้ไม่ Super Truck แฟรงค์ต้องการความช่วยเหลือนายควรแปลงร่างนะ Super Fire Truck มาแล้ว ใช้ท่อน้ำล้างสไลม์ออกไปเลย เยี่ยมมาก Super Truck นายช่วย Super Truck ล้างสไลม์ได้นะ ดูน่าอร่อยนะ Baby Truck นั่นมันครอกโคไมล์ เด็กๆระวัง โอ้ไม่ ใครก็ได้ช่วยเด็กๆด้วย ต้องหาครอกโคไมล์ให้เจอเพื่อหยุดเขา ว้าว มันขึ้นไปสูงมาก ต้องรอจนกว่าจะถึงตานายนะครอกโคไมล์โอ้ไม่ครอกโคไมล์หยุด นั่นมันขี้โกงนะครอกโคไมล์ Super Truck แอมเบอร์ครอกโคไมล์อยู่ที่นี่ เจนิสและแครี่ต้องการความช่วยเหลือ แต่ครอกโคไมล์หายไปไหนแล้ว ได้เบาะแสของครอกโคไมล์ไหม โอ้ไม่ มันมาจากไหนกันนะ ระวังนะมาทิลดา หลบได้ดีมากมาทิลดา มาทิลดาติดในสไลม์ด้วยเหมือนกันใครก็ได้ช่วยด้วย ครอกโคไมล์ซ่อนตัวอยู่ในบอลลูนร้อน นายต้องจัดการเขาได้เวลาใช้ เอส ที สามพัน ลำแสงเลเซอร์
Mhm.
นายพยายามจะเจาะบอลลูนเหรอ ลองยิงเลย ยอดไปเลย ได้เวลาเอาเจ้าจระเข้ลงมาแล้ว นายทำได้อยู่แล้ว Super Truck ยิงโดนแล้ว เยี่ยมมาก Super Truck ได้ช่วยงานวันเกิดไว้ได้นะ Super Truck สุขสันต์วันเกิดนะเจนิส สวัสดี Super Truck มาทำอะไรที่ไซต์ก่อสร้าง เข้าใจละเพื่อนๆในทีมกำลังยุ่งนายก็เลยมาช่วย
Mhm.
โอ้ไม่ แผ่นดินไหว แดนมีบ่อซีเมนต์ด้านหลังนาย ซันนี่ท่อกำลังหล่นลงมาใส่นาย นายติดแล้ว Super Truck ได้เวลาแปลงร่าง Super Drill มาเริ่มต้นด้วยการเอาอิฐพวกนี้ออกไปก่อน เก่งมาก Super Truck ตอนนี้นายออกไปช่วยเพื่อนๆได้แล้ว เริ่มที่เบบี้ซันนี่
Uh-huh.
ซันนี่ติดอยู่ระหว่างท่อและผนัง ไม่ต้องห่วงนะซันนี่ Super Truck จะพาเธอออกมาเอง
Hmm.
มีอะไรเหรอ Super Truck สว่านเจาะท่อโลหะพวกนี้ไม่ได้เหรอ แล้วนายจะทำยังไง
Hmm. Aha.
นายกำลังเจาะรูกำแพง
Ha.
ซันนี่เธอออกมาทางรูได้เลย
Aha.
เอาละได้เวลาพาแดนออกมาจากซีเมนต์แล้ว แดนติดอยู่ในปูนซีเมนต์ปูนแห้งแล้วและแดนออกมาไม่ได้มีไอเดียที่จะทำให้เขาออกมาได้ไหม
Hmm.
นายจะทำลายปูนซีเมนต์โดยใช้สว่านเหรอ แดนออกมาได้แล้ว เยี่ยมเลยตอนนี้นายก็ออกมาได้แล้วนะแดน เหลือแค่บิลลี่ แต่นายจะขึ้นไปหาเขาบนนั้นได้ยังไง ได้เวลาแปลงร่างใหม่แล้ว Super Truck เฮลิคอปเตอร์ นายบินขึ้นไปหาบิลลี่ได้เร็วเลย บิลลี่ยางแบน มันได้ผล โอ้ไม่หลังคากำลังจะพัง นายต้องหาทางพาบิลลี่ลงมา มีเศษปูนอยู่บนทางลาด เก็บออกมาไม่ทันแน่ๆได้เวลาใช้ เอส ที สามพัน
Ah.
ร่มชูชีพจะทำให้นายร่อนลงพื้นอย่างปลอดภัย โอ้ไม่ บิลลี่กลัวความสูง แต่อยู่บนนี้มันอันตรายนะบิลลี่ โอ้ไม่หลังคากำลังพังแล้ว เป็นไรไหมบิลลี่ โอ้ร่อนลงมาได้อย่างปลอดภัย ได้เวลาเก็บกวาดกันแล้ว
Uh-huh.
เป็นทีมเวิร์กที่ยอดมากทุกคน เอ็ดนากำลังปลูกต้นไม้อยู่ในสวน
Mhm. Mhm.
ทำได้ดีมากเอ็ดนาเยี่ยมไปเลย
Yeah. Oh. Ah. Hey.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
เบนอยากจะสอนเด็กๆว่าต้นไม้เติบโตขึ้นมาได้อย่างไร แต่เด็กๆสนใจของเล่นมากกว่าการสอนของเบนน่ะสิ จะต้องมีใครบางคนเข้ามาคุมคลาสนี้ซะแล้วล่ะ
Oh. Hmm. Mm.
Huh? Hmm?
นี่คือความโกลาหลที่แท้จริงเลย Super Truck ต้องทำอะไรสักอย่าง
Hmm.
Aha. Ha.
Oh.
Ha. Aha.
ตอนนี้เราเรียกร้องความสนใจของเด็กๆได้แล้ว เบนมีอะไรบางอย่างจะแสดงให้เธอดูนะ เบนอยากแสดงวิธีการปลูกต้นไม้ เขามีเมล็ดพันธุ์และกำลังจะเอาลงกระถาง เธอจะได้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดูนี่นะ
Ah. Oh.
โอ้ไม่ มันไม่โตขึ้นเลย เบนบอกว่าต้นไม้ไม่ได้ต้องการแค่น้ำ แต่มันยังต้องการแสงแดดอีกด้วย แต่นี่คือห้องเรียนนะ มันไม่มีแสงแดด มันมีแค่แสงไฟ
Hmm.
ฮะ นายมีไอเดียงั้นเหรอ
Aha.
Ah.
นายสามารถสร้างแสงและความร้อนได้แบบดวงอาทิตย์ด้วยเครื่อง superreactor งั้นเหรอ
Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
มันกำลัง โตขึ้นมาแล้ว เย้ ทำได้ดีมาก Super Truck ดอกไม้ออกดอกแล้ว นายขุดหลุมเอาไว้ก่อนแล้วใช่ไหม และพวกเราสามารถเอาดอกไม้ลงปลูกในนี้ เยี่ยมไปเลย ทำได้ดีมาก เป็นบทเรียนที่ดีมากเลย เป็นไปได้ไง อย่าบอกนะว่าดูหนังอยู่ คาร์ลฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่านายจะเช่าหนังเจ๋งๆเกี่ยวกับเรื่องของมะพร้าวจอมป่วน มีรถต้องการฮีโร่ของพวกเราเร็วเข้าคาว
Uh-huh. Ah.
เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับมะพร้าวบนชายหาด ลูกมะพร้าวหล่นลงมาจากต้น บางลูกก็ตกลงบนหัวของชาร์ต ตอนนี้เขาติดกับและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คาวนายต้องช่วยเขา
Uh-huh.
ระวัง Super Truck มะพร้าวหล่นไปทั่วทุกที่เลย
Ah.
Super Truck หยุด
Mm. Oh. Oh.
ถ้าเราอยากจะช่วยชาร์จเราต้องระวังมะพร้าวตกใส่หัวแบบชาร์จ
Uh-huh.
นายจะแปลงร่างเป็นอะไรที่จะทำให้เราช่วยชาร์จได้
Oh. Hmm.
Uh-huh.
คิดได้แล้วเหรองั้นแปลงร่างกันเถอะ รถอุ้มมือ
Ha.
ว้าว มันต้องยอดมากแน่ๆ นั่นละทำได้ดีมาก Super Truck มาทำให้มะพร้าวหล่นกันเถอะ
Mm-hmm. Oh.
นั่นละ ต้นนี้ปลอดภัยแล้ว
Uh-huh.
เอาละมาช่วยชาร์จกันเถอะ
Ah. Oh.
โอ้ไม่ ดูที่มะพร้าวลูกใหญ่นี้สิ มันกำลังจะหล่นลงมา ชาร์จ วิ่งเร็ว โอ้ไม่เขายังมึนอยู่ ทุกคนวิ่งออกมาเร็ว เร็ว Super Truck วิธีนี้ไม่ได้ผล นายต้องใช้ เอส ที สามพัน เพื่อปกป้องชาร์จ
Ah.
Uh-huh.
ฉันหวังว่ามันจะได้ผลนะ
Uh-huh. Uh-huh.
มันกลิ้งมาแล้ว เป็นอะไรไหมชาร์จ ขอบคุณที่ช่วยเขาไว้นะ Super Truck นายค้นพบวิธีเล่นกับมะพร้าวแล้ว
Uh-huh.
เยี่ยมเลย ขอบคุณที่ช่วยในวันนี้นะ Super Truck แล้วเจอกันใหม่นะ ชุดยางใหม่สวยๆนี่เป็นยางใหม่จากมาซิโม่เหรอ มันยอดไปเลยคาว มีสัญญาณมาคาวมีคนต้องการความช่วยเหลือในเมืองเร็วเข้า
Hmm. Uh-huh.
เด็กๆพบเส้นทางลึกลับที่สร้างมาจากเลโก้ พวกเขาตามไปเพื่อดูว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหนแต่พวกเขาไม่สนใจการจราจรเลย มันอาจจบลงด้วยอุบัติเหตุได้นะ ช่วยพวกเขาเร็ว Super Truck
Uh-huh.
เด็กๆ หยุด มันอันตรายเกินไป ดูรถคันอื่นๆด้วย
Uh-uh.
พวกเขาอาจจะมาชนเธอได้นะ
Oh.
ฉันรู้ว่าพวกเธออยากจะรู้ว่าเส้นทางจะไปจบที่ตรงไหน แต่พวกเธอต้องทำอย่างปลอดภัย Super Truck ฉันรอดูไม่ไหวแล้วว่านายจะแปลงร่างเป็นอะไร
Uh-huh. Uh-huh.
ตาม Super Truck ไปเด็กๆ
Ah.
Huh?
ทำตัวเป็นประโยชน์มากเด็กๆเก่งมาก
Mhm. Uh-huh. Hmm.
หยุดทำไม Super Truck
Yeah.
เยี่ยมเลย Super Truck นี่จะเป็นของตกแต่งถนนชิ้นใหม่
Yeah.
เอาละมาผจญภัยกันต่อ
Aha.
โอ้ดูสิมีหีบสมบัติด้วยนี่คือสิ่งที่เรากำลังตามหา โอ้ดูสินั่นแกรี่สวัสดีแกรี่ โอ้ไม่บอลลูนลอยขึ้นไปแล้วหีบสมบัติกำลังจะตกแล้ว Super Truck ใช้ เอส ที สามพัน ช่วยเลย โอ้ไม่มันกำลังตกลงมาใส่แกรี่ เฮ้อเกือบไปแล้ว นายปลอดภัยแล้วแกรี่ มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ข้างใน มันคือลูกบอลชายหาด มาเล่นกันดีกว่า ขอบคุณนะ Super Truck นายช่วยเอาไว้ได้อีกแล้ว